วันนี้เราจะพาทุกคนไปเลือกหญ้าให้กระต่ายกันนะคะ หญ้าที่นิยมในท้องตลาดก็จะมีเป็นหญ้าอัลฟาฟานะคะสำหรับกระต่ายเด็กอายุ หนึ่ง เดือนถึง หก เดือน แล้วก็หญ้าทิโมธีนะคะสำหรับกระต่ายที่อายุ หก เดือนขึ้นไป วิธีการเลือกหญ้านะคะ หลักๆเลยก็คือ หนึ่ง หญ้าจะต้องมีสีเขียวๆ เพื่อแสดงถึงความสดใหม่ ไม่ใช่หญ้าสีน้ำตาล แก่ๆเข้มๆนะคะ สอง มีใบมีก้านเพื่อช่วยในเรื่องรับฟันไม่ให้ยาว ไม่ควรเลือกหญ้าที่มีแต่ใบอย่างเดียวนะ สาม เลือกหญ้าที่ร่อนฝุ่นมาแล้วนะคะ หญ้าที่ไม่ได้ร่อนฝุ่นเวลาน้องกินฝุ่นจะเข้าจมูกทำให้จาม อาจเป็นหวัดหรือโพรงจมูกอักเสบ ถุงนี้ค่อนข้างที่จะฝุ่นเยอะนะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้เขาไม่ได้ร่อนฝุ่นมา จะสังเกตว่าฝุ่นจะเยอะกว่าถุงที่แล้วมากเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ถ้าน้องกินไปเนี่ย น้องอาจจะเป็นหวัดนะคะ แล้วก็ อาจจะทำให้โพรงจมูกอักเสบได้เลย หญ้าที่ดีจะต้องมีกลิ่นหอมนะคะ ถ้าไม่หอมเนี่ยอาจจะซื้อมาทิ้งเพราะว่าน้องไม่กิน ที่เราซื้อมาแก้ขัด เป็นแพงโกล่านะ สังเกตสี อันนี้คือยังไม่ได้ใช้เลย คือเปิดถุงมาเนี่ย เป็นกลิ่นแบบกลิ่นเก่าอะ แล้วก็แน่นอนนะคะ ซื้อมาทิ้งเพราะว่าน้องไม่กินเลย เนี่ย ถ้าหญ้าที่เป็นลักษณะแบบเก่าๆ กลิ่นเก่าๆแบบนี้กระต่ายเขาจะไม่กินนะคะ เขาจะค่อนข้างเลือกกินแต่หญ้าที่มี กลิ่นหอมๆ เหมือนรังนกเลย วิธีการให้หญ้าแห้งนะคะ เราก็จะเน้นเป็นให้น้อยๆ แต่ว่าเติมบ่อยๆนะคะ หยิบไปให้ในปริมาณน้อยๆ เพื่อที่ว่า เวลาที่เราหยิบไปใหม่เนี่ย กลิ่นของหญ้าใหม่เนี่ยจะทำให้น้องกินได้ง่ายกว่าหญ้าที่แบบให้ทิ้งไว้เยอะๆ แล้วน้องคุยเล่นคุยอะไรอย่างเงี้ย น้องจะเกิดอาการไม่กิน แล้วทำให้หญ้าก็จะเก่าไปเรื่อยๆ พอหมดกลิ่นหอมกระต่ายที่เลือกกินก็จะหยุดกินไปเลยค่ะ สำหรับบ้านไหนที่ค่อนข้างจะกินหญ้ายากเอาสักหน่อย เราก็จะให้ผสมกับอาหารเม็ดเลยนะคะ ให้หญ้าไปก่อน แล้วก็ให้อาหารเม็ดตามนะคะ อยู่ในชามเดียวกันเลย น้องก็จะคุยคุยกินหญ้า กิน <laughs> น้องก็จะคุยคุยกินอาหารเม็ด แล้วก็จะกินหญ้าเข้าไปด้วย แต่ว่าจะมีหญ้าชนิดหนึ่งที่ไม่แนะนำให้กินเลยก็คือหญ้าอัดเม็ดนะคะ หญ้าชนิดนี้กินง่ายก็จริง แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยจะไม่ช่วยในเรื่องของการรับฟันกระต่าย ทำให้เมื่อน้องกินไปนานๆ แล้วกระต่ายโตเต็มที่จะมีปัญหาในเรื่องของฝีรากฟันนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการตัดฟันหรือว่าผ่าฝีออกนั่นเองอันตรายมาก